การ์ตูน Lovely Sakura เรื่องสั้นตอนเดียวจบ ตอนแฟนฉันเป็นทหาร ถ้าทุกคนกำลังคิดว่าเรื่องนี้เป็นแนวรักใสกุ๊กกิ๊กนะคะ ใช่อยู่ค่ะ แต่ว่ามันซ่อนความดราม่าเอาไว้ด้วย เป็นการ mix รวมกันระหว่างหัวข้อรักสามเศร้า และแฟนของฉันเป็นทหารค่ะ ปิ่นนารากับชีวิน ทั้งสองคนเป็นคู่รักกัน ซึ่งเรื่องนี้กล่าวถึงในยุคที่ยังไม่มีโซเชียลมีเดีย เดี๋ยววันนี้วินน่ะจะไปหยอดเงินที่ตู้โทรศัพท์หน้าบ้าน โทรคุยกับปิ่นนะ จ้า แต่คืนนี้ไม่ต้องคุยนานมากก็ได้นะ เดี๋ยวยุงจะกัดเอา ในยุคนั้นการติดต่อสื่อสารกันถือว่าลำบาก เพราะโทรศัพท์มือถือก็มีราคาที่สูงมาก แย่จริง ฝนตก เดี๋ยวเราไปหลบฝนกันตรงนั้นก่อนแล้วกันนะ จ้า วิน ดูสิ เปียกหมดเลย และแล้วความพลาดในวันนั้นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่อง และนี่คือเรื่องราวในเวลาหลังจากนั้น ยินดีด้วยนะคะ คุณตั้งครรภ์ได้สองสัปดาห์แล้วล่ะค่ะ เรื่องจริงเหรอคะเนี่ย เป็นอะไรหรือเปล่าคะ ทำไมถึงได้มีสีหน้าที่ไม่ดีเลย เปล่าค่ะคุณพยาบาล ไม่มีอะไร สาเหตุที่ปิ่นนาราถึงกับหน้าเสีย เพราะเธอไม่สามารถติดต่อชีวินได้มาเป็นเวลาเป็นเดือนแล้ว นี่ชีวินเขาหายไปไหนกันนะ เขาก็เป็นเด็กต่างจังหวัดด้วย บ้านเกิดของเขาเราก็ไม่รู้จัก แล้วฉันจะทำยังไงดี ฉันดันเกิดท้องขึ้นมาแบบนี้ นี่เขาหายไป เขาทิ้งฉันไปแล้วใช่ไหมเนี่ย ปิ่นนารา จริงๆด้วย นี่แกท้องจริงๆสินะ แม่บอกแกแล้วใช่ไหม แม่เตือนแกแล้ว แม่ นี่แม่ฟังอยู่ด้วยเหรอคะ คือว่าปิ่นขอโทษ เอาเถอะ มันเกิดขึ้นแล้ว จะตีแกก็ตายเปล่า เรามาหาวิธีแก้ไขเอา และแม่ของปิ่นนารา ก็ใช้วิธีแบบที่ชาวบ้านเขาเรียกกันว่า จับใส่ตะกร้าล้างน้ำ
เออคุณปิ่นครับ นี่คุณโดนแม่คุณบังคับให้ออกมากับผมหรือเปล่าครับเนี่ย
คนคนนี้ชื่อว่าปณิธาน เป็นลูกชายของเพื่อนแม่ของปิ่นนารา คุณปณิธานคะ ฉันรู้ว่าคุณมีใจให้ฉันมานาน แต่บางทีฉันอาจจะไม่ได้ดีอย่างที่คุณคิดก็ได้
คุณปิ่นครับ เรื่องของความรักสำหรับผม ผมรักคุณ คุณรักผม แค่นั้นก็พอ ค่อยเป็นค่อยไปก็ได้ครับ ถ้าคุณลำบากใจ ผมจะไม่เร่งรัดคุณ
นี่ฉันกำลังโกหกคนดีๆคนหนึ่งอยู่หรือเปล่า ใครว่าโกหก เราไม่ได้โกหกเขานะ แกไม่พูด แม่ไม่พูด เรื่องนี้มันก็ไม่มีใครรู้ทั้งนั้น แต่แม่ก็ทราบนี่คะ ว่าลูกในท้องของหนูเป็นลูกของชีวิน ฉันถึงได้เร่งให้แกแต่งงานกับพ่อปณิธานอยู่นี่ไง ฉันคงทนไม่ได้ ต้องเอาปี๊บคลุมหัว ถ้าใครเขารู้ว่าแกท้องไม่มีพ่อแบบนี้ แล้วแกก็เลิกงมงายอะไรกับมันได้แล้ว ไอชีวินอะไรนั่นน่ะ มันทิ้งแกไปแล้ว
สวัสดีครับคุณน้า ขอโทษนะครับ กำลังยุ่งๆกันอยู่หรือเปล่า
อ๋อ ไม่ได้ยุ่งหรอกจ้าพ่อปณิธาน มาก็ดีแล้วนะ จะได้คุยกันเรื่องแต่งงานน่ะ แม่คะ แน่ลูกคนนี้เขากังวลว่าเร็วไปนะคะ คนก็คุ้นเคยกันมาตั้งแต่เด็กไม่เห็นจะเป็นไรเลย
งั้นผมก็จะให้คุณแม่มาสู่ขอคุณปิ่นอย่างเป็นทางการ แล้วก็จะจัดการเรื่องงานให้เลยนะครับ
ปิ่นนาราต้องยอมจำนนกับความต้องการของแม่ เพราะเธอรู้ดีว่าเธอทำให้แม่ของเธอต้องอับอาย
สวยมากครับ ขออีกรูปนะครับ เจ้าสาวยิ้มหน่อยนะ
หน้าคุณปิ่นดูซีดๆ ไม่สบายหรือเปล่าครับ
คุณปณิธานคะ คือว่าความจริงแล้ว ยีปิ่น แกห้ามบอกเขาเด็ดขาด นี่คือคำสั่งของแม่
คุณคงจะเหนื่อย เดี๋ยวเราไปพักดีกว่าครับ เฮ้ยไอ้วิน เอ็งโดนทหารด่วนแบบนี้ ยังไม่ได้บอกลาแฟนละสิท่า ถึงได้ทำหน้าเป็นหมาหงอยแบบนี้
สามวันจากนารีเป็นอื่น เอ็งระวังเอาไว้ด้วยนะเว้ยไอ้วิน
ไอ้พศเอ็งก็ไปพูดชักใบให้เรือเสีย ดูสิ มันน่าเครียดเลย
ปิ่นกับข้านะรักกันมาก ข้าเชื่อว่าปิ่นเขาต้องรอข้า ใช่แล้ว ชีวินนั้นโดนเรียกมาเกณฑ์ทหาร และด้วยในยุคสมัยนั้นการติดต่อสื่อสารนั้นยากลำบากมาก ทำให้ไม่สามารถติดต่อกับปิ่นได้ โดนเรียกมาด่วน เบอร์โทรศัพท์บ้านปิ่นก็หายไปซะอีก แล้วนี่เราต้องฝึกอีกตั้งหลายเดือน จะพอขอลากลับบ้านได้สักวันไหมเนี่ย หลังจากนั้นก็ถึงงานพิธีมงคลที่ถูกกำหนดเอาไว้ อะไรนะ แกบอกว่าแกมึนหัว เหม็นไปหมดเลย โถยายปิ่นเอ้ย แกจะมาแพ้ท้องอะไรวันนี้ ฟังแม่นะ ถ้าคุณปณิธานเขาถาม แกก็บอกเขาว่าแกเป็นโรคกระเพาะ เรื่องจริงเหรอครับคุณแม่ นี่หมายความว่าปิ่นกำลังตั้งท้องใช่ไหม นี่เธอ ไอ้สารเลวที่ทิ้งลูกฉันไป ก่อนจะด่าคุณแม่ฟังผมก่อน ผมโดนทหารด่วนมาก ตอบผมมาว่าตอนนี้ปิ่นกับลูกผมอยู่ที่ไหน มันไม่มีประโยชน์แล้ว ตอนนี้ลูกสาวฉันกำลังจะเข้าพิธีแต่งงาน แต่นั่นเมียผมและลูกผม ผมไม่สน ผมจะเอาเมียของผมคืน
ยินดีด้วยนะคะ คู่บ่าวสาว แหม สมกันอย่างกับกิ่งทองใบหยกแน่
ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกคนมากเลยนะครับ ดูท่าว่าคุณจะไม่สบายอีกแล้ว คุณไหวหรือเปล่าครับคุณปิน
ค่ะ ฉันไม่ได้เป็นอะไร ฉันไหวค่ะ ขอโทษที่ทำให้ผิดหวัง แต่ฉันต้องบอกให้แกหายโง่ ที่ปิ่นเป็นแบบนั้น เพราะเธอกำลังตั้งท้องลูกของฉัน วิน นี่วินกลับมาแล้ว วินหายไปไหนมา วินขอโทษ วินโดนทหาร แล้ววินก็ทำเบอร์โทรศัพท์บ้านของปิ่นหาย นี่ชีวิน หยุดเดี๋ยวนี้นะ โถ งานแต่งลูกสาวฉันพังหมดแล้ว โชคดีที่วินขอเขาลากลับมาได้ ไม่อย่างนั้นวินคงเสียใจไปตลอดชีวิต ส่วนแกก็คือลูกเมียฉันมาได้แล้ว
ผมถามหน่อย คุณรักคุณปิ่นเขายังไง รักเขาแต่ปล่อยให้เขาเผชิญเรื่องนี้อยู่คนเดียว
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดบทพระเอก เพราะเรื่องนี้แกไม่ใช่พระเอก พอเถอะค่ะ หยุดเถอะค่ะ คุณปณิธาน ชีวิน
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เขาแสดงละครให้เราดูเหรอคะ
ปิ่น วินขอโทษ วินรักปิ่นนะ ฉันขอโทษค่ะ คุณปณิธาน คนที่ฉันรักคือชีวิน แล้วเขาก็คือพ่อของลูกในท้องฉันจริงๆ
ไม่เป็นไรครับ ผมเข้าใจ เพราะคนไม่จำเป็นก็ต้องเดินจากไป ถึงแม้ว่าภายในใจจะรักเธอแค่ไหน
บางทีเรื่องของความรัก เราก็ไม่สามารถไปกำหนดมันได้ เพราะความรักไม่ใช่รางวัลของความดีค่ะ แต่ถ้าพร้อมจะรักกันก็เข้ามาอยู่ร่วมกันในหมู่บ้าน Lovely Sakura ด้วยการกด Subscribe และกดกระดิ่งช่อง แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายนะคะ